ไปกันที่สายของคุณโชติกาค่ะ คุณโชติกาคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สอบถามเรื่องอะไรคะ
อ๋อ คืออยากถามนิดนึงอะค่ะ พอดีซื้อบ้านกับลูกชายอะค่ะ
ครับ
คือลูกลูกชายเขาสร้างบ้านขาย
ครับ
ทีนี้ซื้อกับเขาแต่ตอนโอนนะคะเขาระบุว่าให้อะค่ะ
ยกให้ด้วยความเสน่หาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อืมครับ
ใช่ค่ะ
อือฮึ
ทีนี้อยากถามว่าถ้าเกิดในภายภาคหน้าเนี่ยเขาเขาสามารถฟ้องร้องคืนได้ไหม
ค่ะ
หมายถึงลูกเหรอ
ใช่ค่ะ
ลูกจะฟ้องแม่เอาบ้านคืน
เพราะว่าเขาระบุว่าให้อย่างนี้ยค่ะ
คือคือแม่จะต้องไปทำตัว
อืม <laughs>
ทำตัวแบบว่า
แม่
อกตัญญูต่อลูก
อันนี้แม่จะไม่เนรคุณต่อลูกเลยเออเดี๋ยวมันไปเรื่องใหญ่เลยนะคุณตั้งคำถามนี้นะว่า
เออ ฟังแล้วแบบเออนะ
ลูกยกที่ยกบ้านให้คุณ
ค่ะ
นะครับโดยโดยทำเป็นการยกให้ถ้าวันหนึ่งข้างหน้าเขาจะมาเรียกเอาคืนได้ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่แต่แต่ในความเป็นจริงอะคือเราซื้อขายค่ะ
ค่ะเพื่อที่จะเลี่ยงภาษีแหละ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ตกลงตกลงตอนที่ไปโอนกันที่สำนักงานที่ดินอะโอนว่ายก
อ๋อโอนโอนเรียบร้อยแล้วค่ะ โอนมาเป็นปีแล้วค่ะ ทีนี้คืออยากถามว่าต่อไป
โอนยกให้ เดี๋ยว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 แป๊บเดียวแป๊บเดียวถามให้เป็นความรู้นะถามว่าโอนยกให้โดยเสน่หาหรือว่าโอนซื้อขาย
ค่ะ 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 คือคือเขียนคำว่าให้เฉยๆอะค่ะ เพราะว่าเป็นแม่ประมาณเนี้ยค่ะ
จริงๆนะถ้าแม่ให้ลูกเนี่ยก็เท่าเทียบกับซื้อขายนะครับแม่ให้ลูกนะแต่ถ้าลูกให้แม่เนี่ยอันนี้
อืม ค่ะ
ค่ะ
ให้เป็นการให้เสียศูนย์จุดห้า
ตอบแทนบุญคุณซะ
แต่ถ้าลูกกลับมาที่แม่เนี่ยเขาคิดในราคาซื้อขาย
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่า
อ่าฮะ
ทีนี้ถ้าทำเป็นการยกให้โดยเสน่หาก็เพื่อจะเสียเสียเสียน้อยลง
เสียภาษีน้อย
เสียภาษีน้อย
แต่ในความ
ลง
ลงค่ะ
แต่ในความเป็นจริงแม่บอกว่าแม่ซื้อของลูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้แม่ก็เป็นห่วงว่าข้อข้อที่จริงคือแม่จ่ายเงินให้ลูก
ใช่ค่ะ
แต่ว่าในในแล้วเรามีทำหนังสือสัญญาซื้อขายกันไหมทำไหมทำหนังสือสัญญาให้กันไหม
ทำสัญญาซื้อขายไม่มีค่ะเพียงแต่ว่าไปโอนเลย
ไม่ ซื้อขายไม่มีอยู่แล้วเพราะว่า ไปโอนแล้วก็ในใบโอนเนี่ยหลักฐานการโอนก็คือว่าบอกว่าเป็นการให้
ค่ะ
โดยเสน่หา
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
วันดีคืนดีเกิดลูกจะมาฟ้องเอาคืนเพราะว่าเขาให้
อืม
แสดงว่าแม่ต้องไปเนรคุณเขานั้นน่ะนะ
ค่ะ
ใช่ ตามหลักแล้วเนี่ยมันก็เขียนไว้ชัดเจน ผู้ให้
คือ
เออ
ผู้รับผู้รับมอบเนรคุณ
คือตอนนี้คือตอนนี้ ค่ะ คือตอนนี้เขาโกรธกันอยู่อะค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้พูดกันมาเป็นปีแล้ว
อ๋อโกรธกัน
โอ
แม่ก็เลยหวั่น้ใจแล้วคราวนี้
กังกังบันใจแม่ก็ไป
ใช่ ค่ะ
ถ้าแม่กลัวลูกจะมาคืนแม่ขายไปได้ก่อนนี่
ถ้าจะขายนี่ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มี
อ่ะก็เป็นของเราไปแล้วไงคะ
คือถ้าขายนี่ก็ขายไปแล้วบุคคลภายนอกเขามาซื้อซื้อไปเขาซื้อได้โดยโดยโดยเขาซื้อโดย
โดย
โดย
มีค่า
สุจริต
สุจริตใช่
ตอบแทนอ่าโดยสุจริต
อ๋อ
แล้วทีนี้
มีค่าตอบแทนก็เขาก็ซื้อไปเขาก็ได้ไปใช่
ลูกลูกโอนให้คุณแม่นานหรือยังคะ
เฮ้ยลูกไม่ฟ้องแม่หรอกนี่
ก็เมื่อเมื่อต้นปีหกสี่อะค่ะ
คุณ
อ๋อลูกโอนให้เป็นต้นปีหกสี่
คุณโชติกาลูกฟ้องแม่ไม่ได้นะรู้เปล่า
ค่ะ ทราบค่ะ แต่ทีนี้หมายถึงว่าเผื่อแม่ตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อถ้าตาย
อืม
คือเขาจะมาอ้างสิทธิ์อันนี้คืนได้ไหม
ก็ต้องตกได้ เอาไม่ถ้าถ้าเราเราแม่ตายเนี่ยนะถ้าแม่ไม่ได้ทำพินัยกรรมยกให้คนอื่นเนี่ยมันก็ตกได้แก่ลูกซึ่งเป็นทายาทอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ทั้งหมดน่ะค่ะที่เป็นทายาทเรา
อ๋อค่ะ
อืมแล้วเราจะห่วงอะไรแล้วถ้าเราตายแล้วก็ไม่ต้องห่วงแล้ว
<laughs>
นะ
กลัวกลัวลูกที่เหลืออยู่อะค่ะ
กลัวเกิดปัญหา
อ๋อคืออย่างนี้พี่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะ
อืม
ค่ะ
ก็คือว่าตามกฎหมายเนี่ยแน่นอนนะสังคมไทยเนี่ยเขาไม่ให้ลูกฟ้องแม่ฟ้องพ่อ
ค่ะ
เขาไม่ให้ฟ้องบุพการีถ้าจะฟ้องเนี่ยเขาให้อัยการเป็นคนฟ้องแทนครับแต่ลูกจะฟ้องโดยตรงไม่ได้เขาเรียกว่าคดีอุทลุมลูกฟ้องพ่อฟ้องแม่ไม่ได้
ค่ะ อ๋อ อือฮึ อืม
มันดูขัดกับขนบ
ถ้าจะฟ้องต้องให้อัยการเป็นคนฟ้อง
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
เพราะอะไรล่ะครับเฮ้ยลูกฟ้องพ่อฟ้องแม่แสดงว่ามันเกิดการอกตัญญูอะไรกันร้ายแรงใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
สังคมไทยเขารับกันไม่ได้เนี่ยนะครับเพราะงั้นประเด็นตรงนี้คุณคุณแม่ไม่ต้องห่วงละถ้าแม่ว่าเอ๊ะต่อไปภายภาคหน้าตอนนี้กับลูกก็ไม่ได้พูดไม่ได้จากันใช่แล้วเนี่ยนะวันหนึ่งข้างหน้าแม่ตายไปเนี่ยทรัพย์สินของแม่จะตกได้แก่ลูกแน่นอนถ้าแม่ไม่ทำพินัยกรรมมาตกตกได้แก่ลูกทุกคนเท่าๆกันแต่ถ้าแม่ทำพินัยกรรมไว้ก็ก็ให้คนใดก็คนนั้นได้ไปนะครับหรือจะให้บุคคลภายนอกให้วัดให้วาให้หนอมกับเอ้นี่ก็ได้นะแม่นะ
ค่ะ ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ อ่าค่ะค่ะ
ยินดีเลยค่ะ ยินดี
อืม
ค่ะ
ต้อนรับ
อื
<chuckles>
ม
<chuckles>
ไม่รังเกียจรังงอนเลยแหละ
ค่ะ
แล้วแต่เลยนะคะคุณโชติกาลองคิดดูค่ะกลับไปคิดดู
เอ อ
ค่ะ
อย่ากังวลนะอย่า
ก็ได้ อืม
ค่ะค่ะ
กังวลนะผมเชื่อว่าเลือดย่อมเข้มกว่าน้ำแล้วก็สักวันหนึ่งเนี่ยแม่ลูกลูกแม่มันก็ตัดกันไม่ขาดนะใช่ไหมแม่แม่ลาออกจากความเป็นแม่ของลูกได้ไหมแม่
ค่ะ ค่ะก็คงไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเขาคงได้
ไม่ได้
โอ้เพราะ
แต่ลูกก็จะออกลาออกจากความเป็นลูกของพ่อของแม่ก็ไม่ได้เหมือนกันแหละแม่ไม่ได้ไม่ได้
ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ เขาอาจจะมีทิฐิแค่นั้นเองค่ะคุณแม่
ไม่ค่ะคือตอนนี้เขาบอกว่า คือเขาพูดกับลูกชายอีกคนว่าเขาคิดว่าแม่เขาแม่ตายไปจากเขาแล้ว
อื
น่าจะเป็นความน้อยใจที่เกิดขึ้นหรือเปล่าคะน่าจะมีอะไรเหตุการณ์ไปกระทบกระเทือนจิตใจเขา
ม น้อยใจ คงน้อยใจนะ
แล้วเขาทำให้เข้าใจคุณแม่ผิด
ใช่
อืม
แม่ครับคุณแม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับพูดถึงว่าสงกรานต์นะนะเราก็มีความรู้สึกว่าแน่นอนนะความเป็นแม่ยังรักลูกอยู่ใช่ไหมครับ
ก็รักอยู่อะค่ะ
รักอยู่ถ้าแม่รักลูกอยู่ก็ผมเชื่อว่าแม่ก็ผิดได้พ่อแม่ก็ผิดได้ขอโทษลูกได้
<chuckles> ใช่
ลูกผิดก็ขอโทษพ่อแม่ได
คือ คือจริงๆแล้วเอ่อเดี๋ยวนะคะคือขอโทษเขาไปแล้วอะค่ะ
้ อืม ครับ
คือเรื่องของเรื่องคือบ้านที่ซื้อเขาเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้เขาอยากจะมาขอเอาเอาไปจำนองแบงค์แล้วทีนี้เราเราไม่โอเคด้วย
แม่ไม่ให้อ๋อ
ค่ะเขาก็เลยโกรธอันนี้
โกรธแม่ตรง
แล้วเขาก็เลยไม่
อืม
นี้
พูดด้วยเลย
ทั้งที่แม่น่ะซื้อโดยมีค่าตอบแทนใช่ไหมไม่ได้เอาของลูกมาฟ่รีๆใช่ไหม
ใช ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ลูกจะขอยืมไปช่วยจำนองหน่อย เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจ
ลูกเนี่ยสร้างบ้านขายแล้วก็แม่ก็ซื้อมานะครับวันหนึ่งวันดีคืนดีลูกจะมีปัญหายังไงก็ไม่รู้จะขอบ้านแม่เนี่ยไปจำนอง
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แม่ก็ไม่อนุญาตไม่อนุญาตลูกก็เลยไม่พอใจแม่
ใช่ค่ะ
อื
อืม
ม
แล้วนี่เขาก็ประกาศว่าไม่ให้แม่ไปเหยียบบ้านเขา
อันนี้ผมก็ต้องบอกเนาะคุณแม่ขอบขอบคุณมากที่ตั้งคำถามเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
อืม
ผมเจอแม่สองคนเป็นอย่างน้อยในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าแม่คนหนึ่งไปค้ำประกันให้ลูก
ค่ะ
นะคุณสุจินที่นครศรีไปค้ำประกันให้ลูกซื้อรถพอลูกซื้อรถลูกไม่ผ่อนเขามายึดบ้านแม่ในฐานะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮ
แม่เป็นคนค้ำยึดไม่มีที่อยู่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็แม่อีกคนหนึ่งแม่บุญทรงนะครับที่จังหวัดน่าน
ค่ะ
ลูกก็เอาบ้านที่อยู่ของบ้านเกิดของตัวเองที่เกิดกับพ่อกับแม่เนี่ยนะเอาไปค้ำประกันธนาคารออมสินแล้ว
ค่ะ
อืม
สุดท้ายก็ไม่ผ่อนเขาก็มายึดเอาบ้านไปขายทอดตลาดจนพ่อแม่กับน้องอีกคนไม่มีที่
ค่ะ
ไม่มีที่อยู่
อยู่อ่ะ
อืม
อือฮึ
ผมจึงบอกไว้เสมอว่าถ้าลูกคนใดคนหนึ่งจะเอาที่บ้านที่อยู่ของพ่อของแม่และน้องนึงยังอยู่เนี่ยนะแล้วเอาไปจำนองเพื่อตัวเองจะได้เงินก้อนหนึ่งไปทำธุรกิจหรือไปหมุนหรือไปชำระหนี้ไปใดๆก็ตามเนี่ยถ้าผมบอกได้ผมจะบอกว่าอย่าเอาบ้านพ่อบ้านแม่ไปจำนอง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณมีความรับผิดชอบโชคดีคุณชำระหนี้เขาได้บ้านไม่ถูกยึด
อาค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณไปต่อไม่ได้แล้วบ้านถูกยึดพ่อแม่จะไม่มีที่อยู่
ค่ะ
จริง
น้องก็จะไม่มีที่อยู่
ค่ะ
เราเห็นแบบนี้มาเยอะมากแล้วในสังคมไทยนะคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเห็นสองครอบครัวชัดเจนเลยนะ
ค่ะคือคือแม่ก็คิดว่าอย่างงั้นก็เลย
ใช่
ก็เลยไม่ ไม่ ไม่ได้ตกลงอะไรกับเขา แล้วเขาก็เลยโกรธ
โกรธแม่ว่าไม่ให้เอาที่ไปจำนอง
เดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาจะเข้าใจสักวันหนึ่งเขาจะเข้าใจเอง คุณแม่ต้องใจแข็งเอาไว้แหละค่ะ
อื
เพราะยังมีพี่น้องอีก
ม
ค่ะ
หลายคนอยู่ในครอบครัวนะ
ใช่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 
ใช่
นะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรหรอกครับแม่ครับเขาอาจจะน้อยใจเพราะว่าเขามีเมียแล้วใช่ไหมมีลูกมีเขา
ใช่ค่ะมีลูก สอง คนแล้ว
เป็นลูกชายป่ะ
เป็นลูกชายค่ะ
เออบางทีพอครอบครัวเขามีปัญหาผัวเมียเขานอนคุยกันบอกเฮ้ยเธอไปบอกแม่เธอขอบ้านแม่ไปจำนองก่อนสิยุกันไง
อืม อืม ค่ะ
บางทีพอมีเขยมีสะใภ้เข้ามา
คือจริง ๆแล้วเนี่ย เราก็เข้าใจเขา แต่ทีนี้คือปัญหาของเขาอะ
ครับ
คือ คือเขาไม่ได้ปรึกษาเราเลยอะค่ะ เรื่อง เรื่องที่ว่าเขาจะเอาบ้านเนี่ย คือ คือทีแรกเลยบ้านเนี่ยที่จะกู้เนี่ย ที่ ที่ซื้อขายกับเขาอะค่ะ ตกลงซื้อขายกันที่ สามล้านห้า
อืม
แต่ทีนี้คุณแม่มีเงินไม่พอ มีเงินอยู่ สอง สองล้านห้า ก็ให้เขาไปก่อน สองล้านห้า ซึ่งเขาบอกว่าอีก
ครับ
ล้านห้า เนี่ยเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ทีนี้พอทำไปทำมาเขาก็บอกว่า
อืม
เออ พอดีเขาจะไปสร้างอะพาร์ตเมนต์ขาย เขาบอกเงินเขาไม่พอ
ค่ะ
ให้ให้แม่กู้ได้ไหม
ครับ
แม่ก็เลยคิดว่าจะให้ลูกชายอีกคนหนึ่งกู้ ทีนี้พอ
อืม
พอ พอแบบนั้นแล้วเขาก็เลยบอกว่า ถ้างั้นให้ ให้กู้เต็มจำนวนมาแล้วกัน เพราะเขาจะเอาส่วนต่าง
ครับ
อืม
ทีนี้คุณแม่ก็เห็นว่า โอ้ยถ้าส่วนต่างอีกล้านห้าก็กลัวว่าเป็นภาระของลูกอีกคนนึงเพราะว่าผ่อนบ้านเนี่ยมันมันยาวนาน
ค่ะ
ใช่ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็ได้เงินไปแล้วสองล้านห้า
ครับ
อืม
ก็เลยก็เลยไม่ตกลง
อืม
แค่นี้เขาก็เลยโกรธตั้งแต่นั้นมาตั้งแต่เดือนมกราปีที่แล้วเนี่ยเขาไม่พูดกับคุณแม่เลย
อืม
ก็แม่ก็ ทำใจเนาะเดี๋ยวสักพักหนึ่งได้เวลาช่วงหนึ่งเขาอาจจะต้อง คิดได้อะไรได้ขึ้นมาก็ก็ต้องกลับมาคุณแม่แหละแต่ว่าถ้าจะทำให้คุณแม่อาจจะมีความเดือดร้อนในอนาคต อันใกล้อันไกลหรือว่าเอาพี่น้องคนอื่นไปค้ำอะไรเงี้ยนะเขาก็ความเดือดร้อนก็ตามมาก็เรา
ใช่ค่ะ
ใช่
คืออย่างนี้ครับคุณแม่ครับเรื่องปัญหาเรื่องปัญหาแบบนี้เนี่ย ที่มันเกิดขึ้นที่มีการฟ้องร้องกันในเวลาต่อมาเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากความไว้เนื้อเชื่อใจและก็เกิดขึ้นจากคนในครอบครัวนี่แหละครับคุณแม่ครับ ไม่ใช่คนนอกหรอกครับผมจะไปหลอกคุณแม่มาค้ำประกันให้ผมแม่ก็ไม่ค้ำให้เพราะผมเป็นคนภายนอกน้องเอ๊ก็เป็นบุคคลภายนอก
ค่ะ
อืม
แต่พอเป็นคนภายในจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องเราก็ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะแล้วท้ายที่สุดก็คนเหล่านี้แหละครับที่ทำให้เราสิ้นเนื้อสิ้นประดาตัวนะผ่อนเราค้ำแล้วก็ไม่จ่ายนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่มีที่อยู่อาศัย
เราก็ต้องจ่ายเองถูกยึดทรัพย์อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น
อืม
บางทีต้องแข็งใจไว้อะคุณแม่ก็ถูกแล้วล่ะครับนะวันหนึ่งข้างหน้าเขาคงคิดได้เพราะท้ายที่สุดแล้วบ้านนี้ก็ตกไปแก่ลูกทุกคนนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ เราทำเพื่อคนส่วนรวม ไม่ได้ทำเพื่อคนใดคนหนึ่ง
ใช่ครับ ตกได้แก่ทายาทก็คือลูกทุกคนรวมถึงลูกที่กำลังไม่รักแม่ไม่เข้าใจแม่ตอนนี้ด้วยวันหนึ่งเขาก็ต้องเข้าใจว่าแม่ก็ไม่ได้เอาไปไหนไปได้หรอกนะ
ใช่ แล้วอย่างน้อยเนี่ยเขามีลูกแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาจะคิดได้มากยิ่งขึ้นเมื่อลูกเขาเจอปัญหาใน
อืม
คือในในในมุมกลับกันเขาบอกว่าเขาสามารถให้ลูกเขาได้ทุกอย่าง
อนาคต
แต่ทำไมแม่เขาขอแม่แม่ไม่ให้เขาประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวสักวันหนึ่ง ถ้าสักวันค่ะ ถ้าสักวันหนึ่งเขาเจอเหตุการณ์แบบที่คุณแม่เจออยู่
เออ
เขาจะเข้าใจสิ่งที่คุณแม่ทำ
เขาจะเข้าใจเขาเขาจะเข้าใจ
เพราะว่าเขามีลูกสอง คนไม่ได้มีลูกแค่คน
ใช่
อ
เดียว ถ้ามีลูกคน
ืม
ใช่ค่ะ
เดียวเขาอาจจะทำทุกอย่างทุ่มเทเพื่อลูกได้ทั้งหมด แต่เมื่อไหร่มีลูก
อืม
ใช่ค่ะใช่
มากกว่า หนึ่งคนค่ะ มันต้องคิดมากยิ่งขึ้น
อืมนะ เอาละครับก็เป็นกำลังใจให้
ค่ะ
ค่ะ
นะคุณแม่โชติกานะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดี
ยินดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ